สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็มา อัปเดต รถมอเตอร์ไซค์หน่อยนะครับไม่ได้ เอาออกขี่มานาน น่าจะเป็นเดือนละ นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปสุพรรณบุรีนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เช็คทุกอย่างก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ละนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอะ ทดสอบว่ามันจะขี่ไปถึงสุพรรณบุรีไหม นะครับตอนนี้ปัญหาก็คือ มีโซ่ นะครับที่ ยังเป็นปัญหาอยู่ก็คือ มันหย่อนเดี๋ยวต้องไปตั้งแล้วก็จะมีน็อต หนึ่งตัวอย่างน็อตสเตอร์นะครับที่มัน หลุดไป นะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องมาซ่อมให้เสร็จ นะครับ ก่อนที่จะไปจะขึ้นลูกเดือร่น นะครับอย่างอื่นก็เช็คเรียบร้อยนะครับเช็คลมยาง โอเคเกียร์นะครับทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
เพื่อนผู้ชม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะถ่ายรูปไปส่งให้นะ
นะครับ
จะนั่งถ่ายรูปไปส่งให้
ละ ลูกชาย <laughs> นะครับก็เดี๋ยวก็ ถ้าไปถึงหรือไม่ถึงยังไงก็
อะไรเนี่ย คืออะไร
เดี๋ยวมาอัปเดตนะครับ
อัปเดตกันใน EP 2
ครับพอดีว่าเอาไว้ที่นี่แล้วมัน รถมันเยอะ มันไม่มีที่จอดมันเกะกะเขา
มี
นะครับ
คันนู้น
อันนี้ก็เอาไว้จอด แก๊สเนาะ นะครับ
เดี๋ยวน้องเตมีของเล่นอะไรมาใหม่ๆที่จะรีวิวให้นะ
แล้ว มันก็เลยทำให้ ค่อนข้างลำบากหน่อยนะเอาไปไว้สุพรรณดีกว่า
ท่านผู้ชม วันนั้นน่ะลมมา วันนั้นผมใส่เลย
อ่ะ อ้าวปิดคลิปให้พ่อหน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายกดกระดิ่งกุ้งกิ๊งนะคะบ๊ายบาย